สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง เชิญรับฟังนะคะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดพิจิตร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรายงานผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพิจารณาจัดตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจประเมิน สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรชั้นสอง โดยมีนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุม เวลาต่อมาสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรมอบหมายให้นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ หัวข้อกฎหมายแรงงานเกี่ยวกับเด็ก และเยาวชนน่ารู้ ในโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอาคารฝึกอบรม สำนักพัฒนาฝีมือแรงงานพิจิตร ตำบลโรงช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร โดยมีนายพงศักดิ์ศรีนามน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาฝีมือแรงงานพิจิตร เป็นประธาน ในวันเดียวกันนั้น สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางสาวหทัยวาดวันชัย นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์โครงการขับเคลื่อนความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ที่มีการประสบอันตรายสูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบซูม โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางสาววันเพ็ญทักษิณ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจัดทำร่างกรอบนโยบายกระทรวงแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายบุญชอบสุดมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตร ชั้นสอง วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโต๊ะข่าว รับผิดชอบการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรายงานแผนและผลการดำเนินงานการป้องกันด้านยาเสพติดและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมหลวงพ่อพิษ สามทับสอง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพิจิตร โดยมีนายเข็ม คงสินชัย ป้องกันจังหวัดพิจิตร แทนปลัดจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวหทัยวาดวันชัย นิติกรปฏิบัติการ และนายพานุกิจแสงจันทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สาม ณ วัดลำชะล่า หมู่ที่สอง ตำบลหัวดง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยมีนายพยนต์อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธาน โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ได้ประชาสัมพันธ์สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็ก การส่งเสริมให้ความรู้แก่แรงงานภาคเกษตร แรงงานผู้รับงานไปทำที่บ้าน และแจกเอกสารสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับผู้เข้ารับบริการจำนวน ห้าสิบ คน
ก่อนจบการรายงานข่าวในสัปดาห์นี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราค่ะ